สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ Thai Herb at Home พาเพื่อนๆมาที่วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ ก่อนการเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เข้าไปชมวัดพิพัฒน์มงคลกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ Let's go.
มาสุโขทัยพลาดมาที่วัดพิพัฒน์มงคลได้ยังไงคะเพื่อนๆ คลิปนี้ Thai Herb at Home on Tour พามาชม วัดพิพัฒน์มงคลค่ะ วัดพิพัฒน์มงคลตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยค่ะ เวลาเปิด 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันเลยค่ะ เรามาฟังประวัติโดยย่อของเจ้าอาวาสและที่มาของการสร้างวัดพิพัฒน์มงคลกันค่ะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคล พัฒนพิธาน หรือครูบาญาณทิพย์ค่ะ เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ บวชเป็นสามเณรที่วัดบ้านเกิดอำเภอสันป่าตอง โดยมีพระครูบุญศรีศีลวิสุทโธ วัดพระธาตุทุ่งตูม เป็นพระอุปัชฌาย์ค่ะ มีหลวงปู่ครูบาประเสริฐ ฐานะจาโร วัดมะขามหลวง เป็นพระอาจารย์รูปแรก ท่านได้ศึกษาปฏิบัติธรรมเริ่มแรกที่วัดบ้านเกิด รับคาถาวิชาต่างๆ จากหลวงปู่ตา ปัญญาวุฒโธ วัดบ้านเหล่า และศึกษาธรรมกับครูบาเขื่อนคำ อัตตสันโต วัดพระพุทธบาทตากผ้าค่ะ ต่อมาอุปสมบทที่วัดพระคงฤาษีจังหวัดลำพูน ที่หลวงปู่พระราชสุตาจารย์ วัดจามเทวี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเทพญาณเวที และพระเทพมหาเจติยาจารย์ วัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาสวนาจารย์ พระมหาเถระทั้ง3รูป ต่อมาได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดทุกรูปค่ะ ท่านเจ้าคุณครูบาได้ออกบวชตั้งแต่อายุ 13 ปี จนบัดนี้อายุ 64 ปี ในปีพ.ศ. 2565 นี้ค่ะ รวม 51 พรรษา ทั้งบรรพชา ได้มุ่งปฏิบัติให้เห็นธรรมลึกซึ้ง ทดลองปฏิบัติธรรมมาหลายวิธีค่ะ ท่านมีศรัทธาตั้งมั่นแน่วแน่ต่อตนเอง ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต่อพระรัตนตรัย แล้วสละเสียซึ่งอัตตะถวายชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนา บำเพ็ญสมณธรรมมาโดยตลอด ท่านกล่าวว่า การบำเพ็ญจิตตภาวนาคือทำใจให้เจริญให้ปราศจากกิเลส เมื่อใจเจริญ กิจการงานพระศาสนาด้านต่างๆก็สำเร็จ จะเห็นได้ว่าการงานสำเร็จได้ย่อมมาจากการภาวนา ผู้ใดทำการงานสำเร็จ ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง โดยไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นได้ชื่อว่าภาวนาค่ะ ซึ่งการภาวนานั้นไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว หรือมัวแต่แสวงหาที่ต่างๆที่ที่เราชอบใจ อยู่ที่จิตที่ใจเรานี่เองค่ะ เมื่อใจมั่นคงแน่วแน่แล้ว แม้พบสุขหรือประสบทุกข์อยู่ก็ไม่หวั่นไหวค่ะ เป็นผู้แกล้วกล้าดุจพญาช้างก้าวย่างเข้าสู่สมรภูมิสงคราม ฉะนั้นผู้ที่กระทำได้เช่นนี้ แม้แต่เทวดาก็มาคอยช่วยเหลือคุ้มครอง ในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ของทุกคืน เมื่อตื่นขึ้นมาสวดมนต์อธิษฐาน เจริญจิตตภาวนา คล้ายกับว่ามีเทวดามาดลจิตดลใจ ให้รำลึกถึงสิ่งต่างๆ เช่น วันนี้คนนั้นจะมาหา คนนี้จะมาให้ช่วย แต่ละคนมีหน้าที่การงานอย่างใดเป็นต้น ทุกวันนี้จึงมีเทวดาเบื้องบน คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลแนะนำ พร้อมกันนี้มีเทวดาเบื้องล่าง คือผู้ใจบุญมาช่วยอุปถัมภ์ แม้แต่การก่อสร้างภายในวัดก็สร้างตามนิมิต คือจิตที่นึกออกปลอดโปร่ง แม้ไม่มีปัจจัย เมื่อเริ่มทำก็มีผู้มาร่วมด้วยกันจนสำเร็จ ผู้คนเหล่านั้นล้วนเป็นผู้เคยร่วมบุญกันมาในอดีตชาติ ในปีพ.ศ. 2526 ถึง พ.ศ. 2527 ขณะที่ท่านพำนักอยู่ในป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ กระทั่งเกิดนิมิตอันมหัศจรรย์ขึ้นค่ะ โดยได้พบกับดวงวิญญาณของพ่อขุนงำเมือง พ่อขุนเรืองอำนาจ หรืออังวะ เทพเจ้าแห่งสถานอาราม วัดพิพัฒน์มงคล ได้เข้านิมิตว่า ขอพระคุณเจ้าได้เดินทางผ่านมาแถบเทือกเขาผีปันน้ำ เขานี้อยู่ในเขตอำเภอเถิน ต้นแม่น้ำมอก เป็นสถานที่เกิดเมืองเวียงมอกแห่งนี้ค่ะ ท่านจักต้องนำเอาสมบัติที่ฝังใต้น้ำออกมา ซึ่งเป็นวัดร้างมาก่อน ชื่อว่าวัดพัฒการาม เมื่อพ.ศ. 1672 หรือ 893 ปีมาแล้ว ท่านเคยเกิดอยู่ที่นี่ ให้นำเอาพระทอง พระเงิน พระนาค พระแก้ว ออกมาเพื่อให้ผู้คนได้สักการะบูชา การข้างหน้าจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ให้ทำตามที่ข้าได้สั่งไว้ ท่านเดินไปที่กอไผ่ใหญ่ก็จะพบซากเจดีย์เก่า ฐานโบสถ์เก่าของดีมีค่าอยู่ที่นี่ ให้นำออกมาแล้วสร้างวัดให้ข้าด้วย ข้าได้เฝ้าป่าแห่งนี้มาหลายร้อยปีแล้ว ครูบาได้กล่าวในนิมิตตอบพ่อขุนทั้งสองว่า จะทำได้อย่างไร ปัจจัยก็ไม่มี อายุก็ยังน้อย พ่อขุนบอกว่า ขอให้เชื่อข้า เมื่อถึงวาระแล้ว บริวารข้าจะมาช่วยเหลือท่านเอง เขาจะมาด้วยตนเองโดยมิต้องเชิญ ผู้ที่มานั้นเขาเคยเกิดที่นี่ เคยเป็นข้าทาสราชบริพาร เป็นพ่อค้าวานิช เป็นลูกหาบของข้าจะมาสืบบุญบารมี และเมื่อเขาเหล่านั้นมาแล้วจะกลับไปประสบผลสำเร็จ ให้ท่านนำพระออกมาสร้างปราสาทแก้ววิมานคำให้อยู่ต่อไป หลังจากนั้นครูบาก็ตั้งจิตอธิษฐานสร้างวัดจนสำเร็จค่ะ ต่อมาได้ค้นพบพระพุทธรูปเนื้อทองหลากหลายขนาด มีขนาด 3 นิ้ว 4 นิ้ว และ 9 นิ้ว อีกส่วนหนึ่งมีผู้ใจบุญนำพระพุทธรูปขนาดต่างๆ ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่มาถวายอีกมากมายค่ะ มีแร่ทองคำโบราณผสมอยู่ทุกองค์ จึงเป็นที่มาของหลวงพ่อทองคำค่ะ การริเริ่มสร้างวัดพิพัฒน์มงคลนับถึงปัจจุบันเป็นเวลา 30 ปีเศษ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อทองคำ ด้วยเมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อครูบา ได้บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ ถาวรวัตถุอันทรงคุณค่าด้วยศิลปะล้านนาในเนื้อที่ 196 ไร่ เป็นอารามศาสนสถานที่น่ารื่นรมย์ สะอาดสงบแห่งหนึ่งค่ะ มีผู้คนมักถามครูบาบ่อยครั้งว่า ครูบาดูดวงได้หรือเปล่า หรือทำนายทายทักได้ไหม ครูบาตอบว่าไม่ได้เป็นหมอดู ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ เพียงแต่รับญาณทิพย์อธิษฐานจิตแล้วจะทักพูดอะไรกับใคร ก็มักจะเป็นเช่นนั้นค่ะ มีอย่างนั้นก็ไม่ได้ทุกครั้ง หากจิตไม่สงบก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นผู้มาพบครูบาก็จะสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง หรืออยู่ที่บุพกรรมวาสนาบารมีมากน้อยของคนคนนั้นค่ะ ผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ บำเพ็ญจิตให้เจริญ เมื่อมีโอกาสขอเชิญรับโอวาทธรรม รับญาณทิพย์ญาณธรรมจากพระเดชพระคุณครูบาให้ครบ 3 ครั้ง หรือตามแต่โอกาสจะสะดวกค่ะ ในส่วนของงานบุญประจำปีของวัดพิพัฒน์มงคล ที่ศิษยานุศิษย์มาร่วมกันเป็นประจำมีดังนี้ค่ะ วันที่ 1 มกราคมของทุกปี จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปี สืบชะตาหลวงโบราณล้านนารับพรปีใหม่ค่ะ วันที่ 16 เมษายนของทุกปี จะมีพิธีสืบชะตาหลวงโบราณล้านนา ส่งน้ำหลวงพ่อทองคำค่ะ วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาของทุกปี จะมีพิธีถวายเทียนพรรษา ห่มผ้าพระธาตุ วันที่ 29 กันยายนของทุกปี จะมีวันกตัญญูบูชาคุณอาจารย์ บำเพ็ญทานศีลและภาวนาค่ะ คลิปนี้ได้มากราบไหว้หลวงพ่อทองคำนับเป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ จึงขอน้อมนำการเข้ามาเคารพกราบไหว้ทำบุญในวันนี้ ไปแด่เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ได้รับบุญกันไปทั่วหน้านะคะ ประสบความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย มีคนรักใคร่ปรารถนาดีชีวีมีสุขกันทุกๆท่านค่ะ ทั้งนี้ทางช่องขอนำเอาคาถาสำเร็จของครูบาญาณทิพย์มาฝากเพื่อนๆค่ะ เริ่มแรกให้ตั้งนะโม3จบค่ะ ทิพพายานะทัสนังไมหังจิตเตโหตุ ภาวนาปารมาสุขี คุณยุตตัสสะ นามะเถระสะคุณัง อภิปูชยามิตัสสะ ทิพพญาณานุภาเวนะ มหาลาภา มหาโภคา สัทธาโสถี ภวันตุมี จิตตังวิทังจิตติ จิตติวิทังจิตตัง สุขังลาภังภวันตุมี ตั้งสัจจะอธิษฐานขอญาณทิพย์รับบารมีจากครูบา ภาวนาทุกวันอย่างน้อยวันละ 15 จบ เพื่อเพิ่มพลังบารมีให้กับตัวเอง การงานเจริญรุ่งเรืองสำเร็จตลอดไปค่ะ
ท้ายคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งบุญบารมีต่อเนื่องไปให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ